วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนก๊อกซิงค์ล้างจานนะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยก๊อกซิงค์ล้างจาน คือตัวเนี้ยใต้ก๊อกเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ ใต้ก๊อกซิงค์ล้างจานอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยมันจะมีตัวนี้หมดเลยตัวนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนใช้มือหมุนเอาหมุนแบบมันก็หมุนเงี้ยหมุนก็หมุนอย่างเงี้ย หมุนหมุนหมุนเข้าไปจนแน่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แน่นสนิทนะครับ ผมก็เลยไปเจอตัวนี้มานี่มาลองใช้ดูว่ามัน work เปล่านี่ การใช้งานมันก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ อย่างนี้ส่วนด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวหมุนสำหรับหมุนน็อตนะครับหมุนเกลียว มันจะเอาไว้หมุนน็อตตัวนี้นะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะเสียบเข้าไป โป๊ะมันก็จะพอดีเลยนี่ หมุนได้อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ work ไหม โอเค ทีนี้เราก็จะหมุนตรงนี้ให้มันแน่นโดยใช้ตัวนี้ นี่มันสะดุด ชึบ โอเคน่าจะได้ละ นี่จับหมุนอย่างนี้เลย ชุบ ชุบ ว้า work ว่ะ work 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 หมุนได้แน่น ถ้าเป็นประแจธรรมดาเนี่ยเข้ามาพื้นที่อย่างนี้ไม่ได้หรอก